One Law Talk หมวดความรู้เกี่ยวกับบริษัทโฮลดิ้งครอบครัว ห้า แบบ ตอนนี้เป็นตอนที่ใกล้จะจบเรื่องภาษีล้วนๆแล้วนะครับ ยังอยู่ในกลุ่มภาษีซึ่งก็เป็นหนึ่งในกฎหมายที่ไปเกี่ยวข้องกับบริษัทโฮลดิ้ง ต่อเนื่องจากกฎหมายล้วนๆ ย้ำว่าบริษัทโฮลดิ้งเนี่ยพื้นฐานท่านจะใช้จะตั้งบริษัทโฮลดิ้งท่านต้องออกแบบก่อน วางแผนก่อน มีกฎหมายเกี่ยวข้องตั้ง ห้าหก ตัวนะ กฎหมายบริษัท กฎหมายทรัพย์สิน กฎหมายครอบครัว กฎหมายมรดก กฎหมายสัญญา ปิดท้ายด้วยกฎหมายภาษีที่กำลังวิเคราะห์เจาะลึกให้ท่านฟังใน One Law Talk เราผ่านกฎหมายภาษีมา ถึงตอน ตอนนี้ก็เกือบจะครบ ยี่สิบ ตอนแล้วนะครับ กฎหมายภาษีในตอนนี้จะเป็นเรื่องของภาษีระหว่างประเทศ บริษัทโฮลดิ้งครอบครัว ห้า แบบ มีส่วนใดบ้างที่ไปเกี่ยวข้องกับภาษีระหว่างประเทศ ถ้าท่านย้อนหลังกลับไปจำได้บริษัทโฮลดิ้งครอบครัว เป็น Family Holding Company ไปถือหุ้นในบริษัทในเครือ ในประเทศต่างประเทศ สอง บริษัทโฮลดิ้งที่ดิน Property Holding Company ถือครองเฉพาะที่ดินอาคารสิ่งปลูกสร้าง ทรัพย์สินที่ก่อให้เกิดรายได้ที่มาเป็นค่าเช่า Recurring Income เป็นประจำสม่ำเสมออันที่สาม Investment Holding บริษัทที่เอาไว้ร่วมทุนลงทุน สี่ Offshore Holding นี่แหละครับ ตัวนี้น่าสนใจ บริษัทที่เป็น Offshore Holding Company เอาไว้ลงทุนในต่างประเทศ ให้ตั้งต้นที่บริษัทโฮลดิ้งไทยก่อน เป็นแกนกลาง และเวลาท่านจะใช้บริษัทโฮลดิ้ง offshore ท่านจะมีโฮลดิ้งอยู่ข้างบนก็ได้ แต่ต้องถือหุ้นไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อไม่ให้บริษัทโฮลดิ้งในไทยนั้นเป็นบริษัทต่างด้าว เมื่อเป็นบริษัทต่างด้าว จะไปผิดกฎหมายที่ดิน จะไปผิดกฎหมายการประกอบธุรกิจคนต่างด้าว ก็ต้องวางแผน วางแผนมีนะครับ ธุรกิจครอบครัวไทยเป็นจำนวนมาก มีบริษัทโฮลดิ้งในไทย แล้วก็มีบริษัทโฮลดิ้ง offshore ก็จะมีหลายๆชั้นขึ้นไป ยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจอาหารในตลาดหลักทรัพย์ เป็นร้านอาหารมีหลายร้อยสาขา มีบริษัทโฮลดิ้งพี่น้อง มีบริษัทโฮลดิ้งครอบครัว ถือหุ้นกันขึ้นไป อันนี้บริษัทไทย สองชั้น แล้วก็มีบริษัทโฮลดิ้งที่ฮ่องกง ถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บนร้อยและ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บน ยี่สิบห้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบห้า ลงมา ถือไม่เกิน สี่สิบเก้า ไม่ว่าจะมอง see through ลงมา มองทะลุลงมา ก็ยังเป็นบริษัทไทย ไม่ใช่บริษัท ต่างชาติแน่นอน เพราะว่าถ้าทำผิดกฎหมายไม่ได้ เพราะเป็นบริษัทที่จดทะเบียน เป็นบริษัทมหาชนจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ อันนี้ก็เห็นเลย ผู้ถือหุ้นที่อยู่ที่ฮ่องกงเนี่ย Ultimate Offshore Holding Company อยู่ฮ่องกง สันนิษฐานว่าบุคคลธรรมดาที่เป็นสมาชิกครอบครัวจะอยู่ในผู้ถือหุ้นของบริษัทฮ่องกง อันนี้มี ข้อสงสัยว่าเขาทำไว้ทำไม บริษัทโฮลดิ้งในไทยแหละ รับเงินปันผลจากบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็เก็บไว้ รับรับเงินปันผลก็เก็บไว้ ไม่เสียภาษีไทย แต่คงไม่จ่ายต่อไปที่ฮ่องกงแน่นอน เพราะว่าถ้าจ่ายต่อไปที่ฮ่องกงเนี่ย จะต้องหักภาษีในที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ของภาษีเงินปันผล แม้ว่าไทยกับฮ่องกงจะมี อนุสัญญาเพื่อการเว้นการเก็บภาษีซ้อน ก็ตามแต่ว่าเงินปันผลนี้ต้องเสียภาษีไทยนะครับ ไม่ได้ยกเว้นตาม ดี ที เอ หรือ Double Tax Agreement อันนี้ในกรณีที่เป็นบริษัท offshore นะ offshore แต่บางบางครอบครัวเขาก็จ่ายเงินปันผลออกไปตรงๆ ก็ น่าเสียดาย ถ้าเงินปันผลร้อยล้าน ภาษีหักหน้าที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบ ล้านนะ ถ้าวางแผนให้ถูกต้องก็สามารถจะทำได้ ภาษีเนี่ยจริงๆ วางแผนถูกต้องก็เป็นการวางแผนภาษีรูปแบบหนึ่ง ถ้าพื้นฐานเลยเสียภาษีให้ถูกต้องนะครับ อันนี้คือมีหลายครอบครัวที่ใช้ offshore holding นะครับ อีกกรณีหนึ่งก็เป็นกรณีที่ บริษัท โฮลดิ้งต่างประเทศชาร์จมาชาร์จมา เช่นปล่อยกู้ ปล่อยกู้ก็ต้องคิดดอกเบี้ย ดอกเบี้ยจ่ายไปก็หักภาษีไทย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หักภาษีไทย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือกรณีบริษัท offshore นะ ข้างบนโฮลดิ้งในไทย แต่มีหลายกรณีเหมือนกันที่มี offshore holding อยู่ข้างใต้ คือกลายเป็นว่าบริษัทไทยเนี่ยไปถือหุ้นอยู่ในบริษัทต่างประเทศครับ บริษัทต่างประเทศนั้นใช้ลงทุนใช้ร่วมทุนในต่างประเทศ มีเป็นจำนวนมาก ธุรกิจครอบครัวที่ทำธุรกิจโรงแรมใหญ่โตในตลาดหลักทรัพย์ โรงแรมไม่พอร้านอาหารนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะ อันนี้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็จะมีลูกอยู่ในต่างประเทศ ถึงเวลาเวลาลูก ในต่างประเทศที่เป็น offshore holding เนี่ยเขาจ่ายปันผลขึ้นมาในไทย นะครับ ก็มีกฎหมายภาษีไทยยกเว้นภาษีจากเงินปันผลต่างประเทศเหมือนกันนะกฎหมายออกมาสักยี่สิบปีละ นะครับ อยู่ใน กฎหมายในระดับ พระราชกฤษฎีกาฉบับที่ สี่สี่สอง สี่สี่สอง นี่ไปแก้ไขในฉบับที่สิบนะครับ ถ้าท่านสนใจเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมแนะนำนะครับ แวะเข้าไปศึกษาจากเว็บไซต์กรมสรรพากรแนะนำให้เข้าทุกวัน วันละอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงในนั้นมีแหล่งความรู้จำนวนมาก ทั้งกฎหมายทั้งข่าวทั้งนโยบาย ภาษีของกรมสรรพากรนะครับ ทั้งคำพิพากษาฎีกาก่อนหน้านี้ทั้งแนวทางการ ให้ความเห็นทางกฎหมายภาษี ที่เรียกว่าข้อหารือ tax ruling แนะนำถ้าท่านเข้าทุกวันวัน วันหนึ่งวันละอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงเนี่ย หนึ่งปีท่านจะได้ สามร้อยหกสิบห้า สามร้อยหกสิบหก ชั่วโมง แล้วท่านสะสมความรู้ไว้ความรู้ต้องสะสมโดยเฉพาะเรื่องภาษี แล้วนำมาปรับใช้กับบริษัทโฮลดิ้งครอบครัวเราย้อนกลับมา บริษัทโฮลดิ้งในไทย จะมีบริษัท Offshore Holding อยู่ข้างบนก็ได้อยู่ข้างใต้ก็ได้ Offshore Holding นะ บริษัท Offshore Holding ถ้าไปลงทุนในต่างประเทศนะ แล้วมีกำไรส่งเป็นเงินปันผลกลับเข้าไทย อาจจะอยู่ในข่ายยกเว้นภาษีต้องดูด้วยว่าบริษัท Offshore เนี่ยเป็นบริษัท Operating หรือบริษัท Holding นะถ้าเป็นบริษัท Operating ที่ ได้เสียภาษีไปแล้วในต่างประเทศ ไม่น้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่น้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วบริษัทไทยเนี่ยไปถือหุ้นอยู่ไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วการถือหุ้นนั้นเนี่ย ถือหุ้นมาไม่น้อยกว่าหกเดือนอันนี้อยู่ในกฎหมายนะครับ เงินที่จ่ายมาจากบริษัท ในเครือต่างประเทศที่เป็น offshore เนี่ย จะได้รับยกเว้นภาษีไทยแต่ท่านต้องพิสูจน์นะว่าบริษัทที่อยู่ offshore เนี่ยไม่ใช่ บริษัทที่เป็นโฮลดิ้งธรรมดามันต้องมี operation ด้วย ต้องมี operation แล้วไม่ใช่ paper company กรมสรรพากรเนี่ยจะยกเว้นภาษีอะไรให้เนี่ยก็เข้มเข้มงวดนะครับแล้วก็เข้มข้นในการตรวจสอบ ท่านก็ต้องมั่นใจ ว่าท่านทำถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้บริษัท offshore ในต่างประเทศถ้าเป็น โฮลดิ้ง ข้อควรระวังคืออาจจะไม่ได้รับยกเว้นภาษีเงินปันผลจากต่างประเทศแต่ถ้าเป็นบริษัท offshore operating เนี่ยมีโอกาสได้รับยกเว้นก็เข้าตามเงื่อนไขนะบริษัทไทยถือหุ้นไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือหุ้นไม่น้อยกว่าหกเดือน แล้วก็บริษัทในต่างประเทศอยู่ในประเทศที่เขาเก็บภาษีขั้นต่ำเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ อยู่ในกฎหมายทั้งนั้นแหละครับ จะใช้บริษัทโฮลดิ้ง จะในไทยจะต่างประเทศ จะใช้ภาษีระหว่างประเทศ ก็ต้องดูให้ดีว่ามันมีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องนะครับ ถ้าถ้าเป็นภาษีระหว่างประเทศก็ต้องดูอีกว่าท่านจ่ายเงินอะไรไป จ่ายเงินปันผลจ่ายเงินดอกเบี้ยจ่ายเงินค่าสิทธิ์มีไหมอ่ะมี มีธุรกิจโรงแรม รายหนึ่งนะครับ อยู่ในเมืองไทยเป็นธุรกิจครอบครัวนะครับ แล้วไม่ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วย เขา rebrand ครับแล้วก็ไปตั้งบริษัท offshore offshore นี่เป็น offshore branding company อยู่ต่างประเทศนะครับอยู่ที่สิงคโปร์ rebrand ใหม่เลย เพื่อจะให้บริษัทที่สิงคโปร์เนี่ย ทำหน้าที่เป็นเป็นคนเก็บค่า trademark license ของโรงแรม หลังจากที่ rebrand แล้ว แล้วเก็บจากไหนเก็บจาก หลาย location หลายโรงแรมที่ไปรับจ้างบริหาร ไม่ได้เอาเข้าไทยแต่เก็บไว้ที่ เก็บไว้ที่สิงคโปร์ ถามว่า มีแค่นี้เหรอไม่ใช่เขาตั้งที่ฮ่องกงก็มีในในธุรกิจที่เป็นเครื่องดื่มเนี่ยไปตั้งที่ฮ่องกงก็มีนะครับ เป็น offshore branding company เพื่อเก็บ ตัวรายได้ที่เป็น trademark license ไว้ในต่างประเทศไม่เสียภาษีไทย ถามว่าอันนี้เป็นเรื่องหนีภาษีหรือเปล่าไม่ใช่ เราทำถูกต้องตามกฎหมาย ทั้งกฎหมายไทยและกฎหมายที่ฮ่องกงหรือกฎหมายที่สิงคโปร์นะครับ แล้วคนที่เกี่ยวข้องก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ถ้าทำผิดเนี่ยข้อมูลที่เปิดเผย จะทำผิดได้อย่างไรนะครับ เวลาเราพูดถึงภาษีระหว่างประเทศของไทยเนี่ย เราก็ยังต้องพัฒนาไปอีกเยอะนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมมีโอกาสได้ ประชุมออนไลน์นะครับ conference call กับ law firm ที่สิงคโปร์ก็เป็นพรรคพวก เพื่อนฝูงกันทำงานในเครือข่ายภาษีระหว่างประเทศกันมา ถึงตรงนี้ผมว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เขาก็ถามว่ากฎหมายภาษีไทยมีพัฒนาการอะไรบ้าง เพราะว่า ของสิงคโปร์เนี่ยมีพัฒนาการเยอะมากเลย ตั้งแต่ที่ มีเรื่องการแลกเปลี่ยนข้อมูล ทางการเงินของผู้เสียภาษี ในแต่ละประเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศรวมไทยด้วยรวมสิงคโปร์ด้วยนะครับ เขาก็ถามมาก็บอกว่า ประเทศไทยเราเพิ่งจะมีกฎหมาย ภาษีใหม่ๆ ล่าสุดอย่างอย่างกฎหมายภาษีโอนกำไรในเครือเนี่ย ตัว transfer pricing เนี่ยเพิ่งจะมีนะครับ ทั้งที่ในสิงคโปร์มาเลเซีย อินโดฟิลิปปินส์ใช้กันมาผมว่าต้องมี ยี่สิบ ปี ของเรามีแค่เพียง guideline เท่านั้นเอง guideline นะใช้มาตั้งแต่สองห้าสี่ห้า นะฮะวันนี้เข้ามาเท่าไหร่ ยี่สิบ กว่าปี เพิ่งจะมาเป็นกฎหมายนะครับ แล้วก็มีเรื่องการตีความใหม่ๆของกรมสรรพากรนะครับพอดี law firm ที่อยู่ในละแวกเนี้ยฮ่องกงสิงคโปร์เนี่ยเขาค่อนข้าง ก็แข็งขันนะแข็งขันในการติดตาม เพราะว่าเขามีลูกค้านี่ที่อยู่ในไทยนะครับ ก็มี มีถามมาอีเมลแล้วก็นัดประชุม แล้วก็เล่าให้ฟังว่ามีเรื่องอะไรที่ ไม่ใช่แค่รู้เรื่องกฎหมายอย่างเดียวนะ ภาษีนะต้องเข้าใจเรื่องนโยบายภาษีด้วย การตีความภาษีที่เปลี่ยนไปคดีภาษีที่มีอยู่นะครับ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะ เดี๋ยวพอมันมีเรื่องใหม่ๆ ในระหว่างประเทศที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจครอบครัว ในเรื่องของบริษัทโฮลดิ้งโดยเฉพาะบริษัทโฮลดิ้งต่างประเทศทั้งทั้งข้างบนข้างล่างที่ที่ เข้าไปเกี่ยวข้องกับครอบครัวไทยเนี่ย ผมจะมานำนำมาวิเคราะห์ให้ฟังเป็นตอนๆเป็นเรื่องๆนะครับ เพราะว่า ในต่างประเทศเนี่ย พัฒนาการเรื่องภาษีระหว่างประเทศค่อนข้างจะ เร็วนะของไทย ด้วยกระบวนการขั้นตอนทางกฎหมาย การออกกฎหมายอะไรอาจจะต้องผ่านกระบวนการเยอะมากนะครับ ก็เลย ทำให้เราไม่ได้มีกฎหมายใหม่ๆนะเทียบเท่ากับต่างประเทศนะครับ เวลาตอบคำถามต่างประเทศก็ต้องตอบคำถามในลักษณะ ภาษีเปรียบเทียบนะฮะ tax comparison ต้องเข้าใจภาษีเขาภาษีเรานะครับ ก็เดี๋ยวจะนำมาวิเคราะห์ให้ฟัง เป็นตอนๆใน One Law Talk นะครับ ก็อาจจะแยกเป็นเรื่องภาษีล้วนๆเลยนะครับ อันนี้เอามาเชื่อมโยงกับเรื่องบริษัทโฮลดิ้งครอบครัวนะครับ ยังคงอยู่ในภาษีล้วนๆยังไม่หมดนะครับ ยังเหลืออีกสองตอนนะฮะโปรดติดตาม One Law Talk บริษัทโฮลดิ้งครอบครัวภาษีล้วนๆครับ